โค้วเคียงข้างคุณ ISUZU เคียงคู่ไทย วันนี้เราจะนำศูนย์บริการและโชว์รูมมาบริการลูกค้าถึงที่ ไม่ว่าลูกค้าต้องการทดลองขับรถรุ่นไหน ปิกอัพ มิวหรือว่า food truck เราก็พร้อมนำรถมาให้ลูกค้าทดลองขับได้ถึงที่สำหรับผู้ประกอบการท่านไหน ที่จะสนใจรับบริการ เราก็พร้อมจะนำรถ food truck เข้าไปบริการลูกค้าถึงที่ บริการจริง ใช้จริง และก็ทดลองขับจริง เชิญได้ที่โควยู่ฮะทุกสาขา บริการทันใจมาไวถึงที่ทีมช่างอุปกรณ์ บริการมาตรฐานบริการถึงที่จะรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ก็มั่นใจได้ เพราะเรามีช่างมาตรฐานจาก ISUZU
ปัทมากองพลพรมผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสะอาดตำบลท่าสองคอนค่ะ ผู้ใหญ่ติ๊กค่ะ บรรยากาศคืองานวันนี้สนุกมากค่ะ เพราะว่าทาง ISUZU มาจัดบูธให้เราได้รับชมรถรุ่นใหม่ ได้รับถึงข่าวสารการที่ว่ารถผลิตมาใหม่ มีนวัตกรรมต่างๆ อาจจะล้ำกว่าเดิม แล้ววันนี้ทาง ISUZU นะมาให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ให้กับพี่น้องประชาชนตำบลท่าสองคอนของเราถึงพื้นที่เลยนะคะ ให้บริการแบบประทับใจมากๆเลย โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปถึงศูนย์ เพราะว่าเป็นบริการที่ว่าออกมาหาพี่น้องเราตามตำบลตามหมู่บ้านเพื่อเข้าถึงประชาชนค่ะ
ผมนายสุภาพจุมพันธ์กำนันตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามครับทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีความเต็มใจที่ได้จัดงานวันนี้สำหรับกิจกรรม ISUZU นะครับก็วันนี้นะครับได้มาจัดบูธเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็ครถนะครับสำหรับผู้ที่ใช้บริการของ ISUZU เนาะสำหรับตัวกับผมนะครับก็ใช้ ISUZU นะครับใช้ ISUZU เป็นรถคันแรกรถประจำตำแหน่งเนาะ
มีนาตรีสอนนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน service วันนี้ก็ดีครับเพราะว่ามาบริการถึงที่ก็สบายดีครับสะดวกดีมีรถทำกับข้าวด้วยนะครับก็มีการทำกับข้าวโชว์ในรถนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวกันนะครับพบปะสังสรรค์กันครับ
วันนี้ ISUZU มีรถ food truck มานำเสนอให้พี่น้องของเรา ใครต้องการที่จะแบบมีการการค้าการขาย ไม่ต้องอยู่จุดเดิม ไม่ต้องจอดประจำเหมือนกับตั้งร้าน เราสามารถขับขยับขยายไปเพื่อทำมาหากินไปค้าไปขายตรงจุดอื่นได้เลย สะดวกสบายในการอยู่ในครบวงจรในรถ food truck ของเราค่ะ
จำปีว่าสีครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลท่าสองคอนกิจกรรมหลายอย่างครับมีการโปรโมทสินค้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆแล้วมีการทดลองขับได้สามารถทดลองขับได้ก็มีกิจกรรมแล้วก็มีการจับรางวัลแล้วก็ไม่ได้เสียเวลาเพราะว่าเขาก็มีการนั่งกินนั่งนั่งประชุมนั่งใส่เวลาในขณะเดียวกันเราได้สองอย่างครับคือมันก็ดีได้เช็ครถด้วยแล้วทดลองขับรถใหม่ด้วย
ISUZU นี่ผมรู้สึกว่าการใช้งานนี่ดีครับคล่องตัว เวลา เวลาเข้าเข้าโค้งเนาะจะรู้สึกว่าดีนะครับ ตามตามอัตภาพของตัวผมที่ได้ใช้งานมานะครับ
ร้อยตำรวจเอกชัยศิลป์การดี รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองมหาสารคามหัวหน้าตู้ยามท่าสองคอนครับขอขอบคุณทาง ISUZU โค้วยู่ฮะมหาสารคามที่มาร่วมงานให้การสนับสนุนส่วนมากแล้วก็ประชาชนเขาก็ยังใช้ ISUZU อยู่คำว่า ISUZU มันติดปากประชาชนนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ใช้ผมก็ใช้สองคัน วันนี้ก็มาสองคัน
ISUZU นี่ถือว่าเป็นรถมาตรฐานสำหรับตัวของผมนะครับสำหรับสำหรับตัวผมเพราะว่ารถคันแรกผมใช้ ISUZU รถก็ดี กิจกรรมก็ดี ต้อง ISUZU ครับ
ผมใช้ ISUZU มานานแล้วครับผม ก็มั่นใจ ISUZU ครับก็มีช่างดูแลตลอดครับผม
ISUZU นี่ก็ มีชื่ออันดับหนึ่งแล้วผมว่า
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ISUZU ของเราเนี่ยยกโชว์รูมมาเพื่อจะมาต้อนรับเพื่อจะมาบริการพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เฉพาะตำบลท่าสองคอนนะ กิจกรรมนี้อาจจะยังจะไปตำบลอื่น อาจจะไปจุดอื่นเพื่อให้บริการพี่น้องของเราด้วยค่ะ เป็นการยกโชว์รูมมาให้เราได้รับชมแม้กระทั่งรถใหม่รุ่นใหม่ หรือบริการในการซ่อมน้ำมันเครื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง หรือถ้าใครมีปัญหาหรืออยากรู้เรื่องรถ ISUZU สามารถให้คำปรึกษาให้เราได้ค่ะ
กิจกรรมโขเคียงข้างคุณ ISUZU เคียงคู่ไทยเป็นกิจกรรมใหม่พร้อมออกบริการสี่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดและจังหวัดเลยลูกค้าท่านใดสนใจเราจะนำศูนย์บริการและโชว์รูมไปบริการลูกค้าถึงที่ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้โค้วยู่ฮะมอเตอร์ทุกสาขาไปหาถึงบ้านบริการถึงที่ต้องโค้วยู่ฮะเท่านั้น